สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องป้ายยากันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อีกแนวหนึ่งของช่องนะครับ เหตุเกิดจากตัวผมเองเนี่ยในช่วงนี้ค่อนข้างจะอินกับ iPhone 15 มากๆเลยครับเพราะตัวผมเองก็กำลังเล็งไอ้เจ้าเครื่องนี้ไว้อยู่เหมือนกัน โดยวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ iPhone 15 ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้กันแล้วนะครับ โดยผมได้ทำการสรุปเนื้อหาจากทางเว็บไซต์ของต่างประเทศมา แบบกระชับและอัดแน่นตามสไตล์ของช่องป้ายยาของเรานะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆกันต่อไปด้วยนะครับผม ในหัวข้อแรกนะครับเราจะมาคุยกันถึงวันเปิดตัวกันก่อนนะครับ จากการคาดการณ์แล้วเนี่ยถ้า Apple ยังคงยึดตารางเดิมอยู่เนี่ยซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับ เพราะว่า iPhone 14 เองเนี่ยก็เปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกัน และคาดว่าจะเริ่มวางขายประมาณ 10 วันหลังจากที่ประกาศเปิดตัวออกไปแล้ว แต่จะเป็นช่วงต้นเดือนหรือสิ้นเดือนเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ ทางเว็บ Tom's Guide เนี่ยได้รายงานเสริมเอาไว้ว่า iPhone 15 ได้เริ่มการทดสอบสายการผลิตตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเร็วกว่าปกติถึง 1 เดือนนะครับ แต่น่าจะไม่กระทบกับวันที่วางขายนะครับ เพราะจริงๆแล้วน่าจะเป็นจากตัวโรงงานที่สร้างใหม่ที่อินเดียนั่นเองนะครับ ในส่วนของราคาของ iPhone 15 นะครับ เราต้องหันไปดูราคาของ iPhone 14 กันก่อนนะครับ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้มีการปรับราคานะครับ แต่ในภูมิภาคอื่นๆเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับ มีข่าวลือว่า iPhone 15 เนี่ยจะมีการเพิ่มราคาขึ้นถึง 100 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เนื่องจากมีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังมีข้อมูลออกมาเพิ่มเติมอีกว่า ต้นทุนในการผลิตของ iPhone 15 เนี่ยมันสูงขึ้นอย่างน้อย 12% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยต้องจ่ายราคาสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของรุ่นที่จะเปิดตัวกันบ้างนะครับ ในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ย Apple ก็ได้ยกเลิกรุ่นมินิไปแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นรุ่น Plus เข้ามาแทน ซึ่งในปีนี้ก็แน่นอนครับว่ายังไม่มีข่าวการกลับมาของรุ่นมินิ โดยในปีนี้คาดว่านะครับ iPhone 15 จะเปิดตัว 4 รุ่นเหมือนเดิม ก็คือ iPhone 15 15 Plus 15 Pro และ 15 Pro Max ในรุ่น Pro เนี่ยแน่นอนครับว่าต้องมากับชิปประมวลผลใหม่ล่าสุด ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องใช้ชื่อ A17 Bionic โครงสร้างเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือใช้บอดี้ที่เป็นไทเทเนียม แล้วรุ่นนี้ก็จะได้รับเลนส์แบบ Periscope ซึ่งเป็นเลนส์ซูมเหมือนกับใน Samsung S23 Ultra นะครับจะทำให้ iPhone รุ่นนี้เนี่ยซูมได้โหดมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับข่าวที่ว่าจะมีรุ่น Ultra ออกมาในปีนี้นะครับคุณมาร์คเกอร์แมนก็ได้ออกมาหักอกแฟนๆหลายท่านนะครับโดยบอกว่าเจ้ารุ่น Ultra เนี่ยจะถูกเลื่อนไปปีหน้าโดยเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 16 นั่นเองนะครับ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างออกมาบอกนะครับว่า iPhone 15 เนี่ยอาจจะนำการออกแบบแบบขอบมนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของขอบจอนะครับแน่นอนว่าจะต้องบางลงนะครับ กล้องหลังเครื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีข่าวว่าปุ่มต่างๆอาจจะมีการปรับตำแหน่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเสียงแบบใหม่ที่กำลังล่ำลือในช่วงนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงมันในช่วงถัดไป Dynamic Island เนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม โดยเฉพาะรุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะได้รับ Dynamic Island เพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับ แต่แน่นอนครับว่าไม่ได้จอแบบโปรโมชั่นนะครับผม โดยดั้งเดิมแล้วนะครับ มีข่าวจากนักวิเคราะห์ออกมาว่าปุ่มเปิดปิดเสียงเนี่ยอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเปลี่ยนเป็นปุ่มแบบ Solid State นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนักวิเคราะห์นะครับ ทั้งมิงชี่โคแล้วก็เจฟพูเนี่ยก็กลับมาแก้ข่าวนะครับว่าน่าจะโดนเลื่อนออกไปในปีหน้าเหมือนกัน เราก็ต้องไปรอลุ้นกับ iPhone 16 กันอีกทีนึงนะครับสำหรับปุ่ม ปิดเสียงแบบ Solid State หรืออาจจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น Action Button นะครับผม และแน่นอนนะครับว่าถ้าเราพูดถึง iPhone 15 เนี่ยสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือ USB Type C นะครับโดยกฎของทาง European Union นะครับก็ได้บังคับให้ Apple เนี่ยจำยอมต้องใส่ USB Type C ลงไป โดยได้มีรูปหลุดออกมานะครับว่ามีการทดสอบ iPhone 15 ที่ติดตั้ง USB Type C ลงมาให้เห็นแล้ว โดยมิงชี่โคเนี่ยได้ออกมาให้ความเห็นว่า iPhone 15 Pro เนี่ยจะสามารถถ่ายโอนข้อมูลที่ความเร็วสูงมาตรฐาน Thunderbolt 3 นะครับ แต่สำหรับรุ่นธรรมดาน่าเศร้านิดนึงนะครับที่เรายังคงต้องใช้ความเร็วเทียบเท่ากับ USB 2 หรือเทียบเท่ากับสาย Lightning นั่นเอง ต่อให้มันจะเป็น USB Type C ก็ตามนะครับผม สำหรับคนที่กำลังรออยู่นะครับว่า iPhone 15 เนี่ยจะมีสีอะไรออกมาบ้างนะครับ เราก็มีข่าวลือออกมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตระกูล Pro เนี่ยจะมีสีแดงเข้มออกมาเป็นสีชูโรงในปีนี้นะครับ และสำหรับรุ่นธรรมดาเนี่ยทางเว็บไซต์ 9 to 5 Mac เนี่ยยังออกมาให้ข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีสีฟ้าอ่อน และสีชมพูมาให้เห็นนะครับ แต่มีข่าวสวนกระแสเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจากผู้ใช้เวยโบที่ออกมาบอกว่าจะมีสีอีกสีหนึ่งคล้ายๆสีเขียวมิ้นท์ให้เห็นอีกด้วย ซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่คาดการณ์ว่า iPhone 14 จะมีสีเหลืองได้อย่างถูกต้องนะครับ นับว่าเป็นปีที่มีสีสันกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม เอาล่ะครับ เราเดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในด้านของกล้องของ iPhone 15 นะครับ ก็คาดว่าจะได้รับการอัปเกรดพอสมควรเลยทีเดียว โดยทางนักวิเคราะห์จากโนมุระและเจฟผูเนี่ย คาดว่า iPhone 15 และ 15 Pro เนี่ยจะได้รับเซ็นเซอร์ 48 ล้านพิกเซลใหม่ จากทาง Sony นะครับ ที่ตอนนี้มีรายงานออกมาว่ากำลังพัฒนาสายการผลิตให้สามารถผลิตเซ็นเซอร์เนี่ยได้มากเพียงพอสำหรับ iPhone 15 ทุกรุ่นนะครับสำหรับรุ่น Pro เนี่ย จะได้รับเลนส์ Periscope นะครับ เพื่อประสิทธิภาพการซูมออปติกได้ถึง 6 เท่านะครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าจะมีการอัปเกรดเซ็นเซอร์ LiDAR ที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากของเดิมอีกด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ จากที่ได้อ่านมาเนี่ยรวมๆกันแล้วนะครับ เราอาจจะได้เห็นฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจบน iPhone 15 อีกเพียบเลยนะครับ รอติดตามกันต่อไปครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเพียงการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญ และนักวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ เราต้องรอ Apple ออกมาให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแน่นอนนะครับว่าถ้า iPhone 15 เปิดตัวแล้วผมก็จะรีบไปพรีออเดอร์แล้วมาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราป้ายยา สวัสดีครับ